แท้บาดนี้เทส2นี่
ขึ้นมาสิไม่ได้
เออ บ่คมลง
ฮะ
เออ John Deere ของดี
แต่คือกับคู่ตาจังซี่
คู่ตาตัวสูงขึ้นบ่
ไม่ตัวนี้
คู่ตาหนาเรียบเลยเนาะ
ว่าคู่ตาเป็นจังซี่เลยเอาตัวนี้ลงคือกัน
นั่นบ่ หงายขึ้นนี่ซั่น
แม่นบ่ หายขึ้นบ่ หายเด้อ ติดวิดีโอบ่ล่ะยาวเลย
เด้
ติดเด้
ติดก็บ่ได้ละ ติดหงายขึ้น
ต้องของมันลง ติดเนี่ย
แต่คูตาหน้าเรียบมันไปพุ่น John Deere หน้าเรียบหน้าสูงมันต้องไปทางหน้า ใส่ตรงๆไป วัดระยะให้ดี เวลาเขาไปใส่สิได้โบ๊ะเขาเลย
ชนบ่ดีได้บ่มัน ชนบ่ดีได้บ่ ชนบ่ดีได้เด้ โอ้มันชนซุ่ม
ต้องซุ่มชนหลัก
แข็งเหรอ
ฝืด จาก modify มาแล้วเป็นไงเอ้าใส่ตังเข้าไป อึ๊บ <coughs> ตอนต่อไป เดี๋ยวจะงัดขางเอา
ติดเสาที่
อันนี้สูตรจากทางร้าน ตั้งนี่มันสูตรไผสูตรมัน มันต้องมีสูตร ตั้งพิสูจน์ไปกัน ขี่ไปตัวทีตัวแดงน่ะ
เฮ้ยระวังนี้
โอ้ย เลยกึบลงไปเลย
เฮ้ย เขาพอดี
เข้าแล้วต้อง
เอาละ
จับขาง ง่ายเกือบได้
ติดเสา เอาให้ดันให้
ฮะ
ได้หรอ
ใส่
แค่มันตรงหรอ ต้องดันนี่ออกมันไป นี่ละเอาเอาละ
เรื่องมั่วๆหอยบอก โบดบาทนี่ เออ ม่วนนะมึง
เป็นยังล่ะ
ออทิสติก
โอเค
ไปอ่ะ
ไปเลย
ลงอยู่
มันจะบางอย่างห่างอยู่
มันฝืดช่วงนั้นเขาตีออกไหม
ติดนี่มันน่ะ
ก่อนเคาะเขาหน่อย จะเป็นแค่ครั้งสุดท้าย บางคนนี่ โอ้ยแต่ก่อนเฮ็ดงัดออกดีดเป้งบางโอ้ มุนหมดเหล็กเขา นี่ก็ตะปาเนาะ มานั่งคิดนอนคิดมันบ่แม่นเฮ็ดจังซี่วะ นั่นแหละคันได้กดบัดนี้ ได้บ่ ได้บ่
ใส่ไฟวินเบิ่ง ได้นะ เมื่อกี้มันหันโพด
โอ้บ่ได้ครับ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้บ่ได้เห็นบ่มันยังเฉียดอยู่คือเก่า เขาต้องให้มันตรงลงกว่านี้5 มิล เพื่อได้เสริมนี่
บ่มีแนวเสริมนะหมด
น่าเสริมหมดแล้วบ่ โอเคเรียบร้อย